จักรวาลของ My Hero Academia เต็มไปด้วยฮีโร่และเหล่าวายร้ายทรงพลังมากมาย ซึ่งพลังพิเศษในเรื่องนี้จะเรียกกันว่าอัตลักษณ์ ซึ่งจะปรากฏออกมาในรูปแบบความสามารถที่หลากหลาย และน่าทึ่งไล่ตั้งแต่การควบคุมพลังธาตุอันน่าเกรงขาม ไปจนถึงการควบคุมวัตถุที่ดูธรรมดา แม้ว่าอัตลักษณ์ของฮีโร่ส่วนใหญ่จะแสดงพลังอันมหาศาลและการใช้งานที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่เหล่าฮีโร่บางคนก็โดดเด่นด้วยความสามารถที่แปลกประหลาดและคาดไม่ถึงอีกไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งจะมีตัวละครและอัตลักษณ์ใดบ้างที่เรายกมานำเสนอในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้แสน sub แล้วขอบคุณครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผลิตด้วยเสื้อรันบอย cotton พรีเมียม 100% เนื้อผ้าหนา ทรงสวยใส่สบาย มาในดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจออกแบบกันมากๆ มีทั้งลายหน้าลายหลังคมชัดด้วยการสกรีนแบบ DTG คมละเอียดสูงไม่เหนียว และก็จมเนื้อผ้า ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ Lizardy อัตลักษณ์แยกส่วนที่ยากจะหาคำอธิบาย เซสึนะโทคังเงะหรือที่รู้จักกันในชื่อฮีโร่ Lizardy เป็นนักเรียนฝึกหัดฮีโร่อยู่ในชั้น 1B พลังอัตลักษณ์ของโทคังเงะชื่อว่า Lizard Tail Splitter มันทำให้เธอสามารถแยกชิ้นส่วนร่างกายออกเป็นหลายชิ้น และควบคุมชิ้นส่วนเหล่านั้นได้อย่างอิสระ ยิ่งเธอฝึกฝนมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งแยกตัวออกเป็นชิ้นส่วนได้มากเท่านั้น และสามารถอยู่แยกกันได้นานขึ้น โทคังเงะถือเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ฉลาดที่สุดในชั้น ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความสามารถพิเศษของเธอนั่นแหละ การแยกตัวเองออกเป็นชิ้นๆทำให้เธอสามารถมองสถานการณ์จากมุมมองที่หลากหลาย ซึ่งช่วยเธอวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรู และหาทางเอาชนะได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ แม้อาจจะฟังดูเป็นอัตลักษณ์ที่น่าสนใจ แต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกประหลาดอย่างมาก เนื่องจากกระบวนการในการแยกตัวเองออกเป็นชิ้นส่วนมากมายนั้นแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ และสร้างคำถามมากมายเกี่ยวกับการทำงานทางร่างกาย แม้โดยปกติแล้วแฟนๆอาจจะยอมรับความแฟนตาซีของเรื่องราวในโลกอนิเมะเหล่านี้ได้ แต่พลังอัตลักษณ์ของโทคังเงะก็อาจจะเกินจริงไปสักหน่อยนั่นแหละ Shishikross เปลี่ยนคนให้กลายเป็นลูกชิ้นเนื้อ ชิชิคุระเซจิ นักเรียนจากโรงเรียนมัธยมปลายชิคิสึ เด็กหนุ่มนิสัยเย่อหยิ่ง ผู้ครอบครองพลังอัตลักษณ์ลูกชิ้นเนื้อ หรือ meatball ความสามารถพิเศษสุดประหลาด แต่ทรงประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ ความสามารถนี้ทำให้ชิชิคุระสามารถควบคุมเนื้อเยื่อของมนุษย์ได้ ไม่เพียงแต่ควบคุมเนื้อเยื่อของตัวเอง แต่เขายังสามารถเปลี่ยนเนื้อเยื่อของคนอื่นที่สัมผัสให้กลายเป็นก้อนเนื้อกลมเหมือนลูกชิ้น ซึ่งเป็นที่มาของชื่ออัตลักษณ์นี้นั่นเองครับ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนรูปร่าง บิดงอ ยืดหด หรือแม้แต่แยกชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายออกจากกันได้อย่างอิสระ ความสามารถพิเศษนี้ไม่เพียงแต่ดูน่าสยดสยอง แต่ยังแปลกประหลาดอย่างรุนแรง นึกภาพไม่ออกเลยว่าความสามารถพิเศษนี้ทำงานยังไง แม้ในเรื่องราวก็ถูกใช้เพียงเพื่อสร้างเสียงหัวเราะ แต่การถูกเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นเนื้อโดยที่ไม่รู้ตัวนั้น ก็ยังคงฟังดูเป็นอะไรที่น่าขนลุกอยู่ดีอะ <laughs> โชคดีที่ผลของลูกชิ้นเนื้อนี้ไม่คงอยู่ถาวร โดยร่างกายของเป้าหมายจะกลับมาเป็นปกติหลังจากหมดเวลา แต่ทั้งหมดนี้ก็นับว่าเป็นความสามารถพิเศษที่แปลกประหลาดเกินไปสำหรับตัวละครที่แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยในเรื่อง คืออันนี้สยองจริงไม่ไหวไม่ไหว Wash ยอดมนุษย์เครื่องซักผ้าพลังฟองสบู่ ซูซุงุมิตาราอิหรือ Wash เขาคือฮีโร่ผู้ต่อสู้กับคราบสกปรกและเหล่าวายร้าย ด้วยพลังอัตลักษณ์ Clean Bubble พลังของ Wash คือการสร้างน้ำสบู่จากร่างกายของเขา และควบคุมมันได้ตามใจอย่างอิสระ น้ำสบู่นี้สามารถใช้รักษาบาดแผลชำระล้างเชื้อโรค และยังสร้างเป็นลูกโป่งขนาดยักษ์เพื่อกักขังเหล่าร้ายได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นชุดฮีโร่ของ Wash ยังมีลักษณะคล้ายกับเครื่องซักผ้า โดยมีแขนขาโผล่ออกมาจากตัวเครื่อง ด้านบนมีฝาปิด เผยให้เห็นตากลมโตสองข้าง ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มความแปลกประหลาดให้กับตัวละครของเขาเข้าไปอีก แม้โดยปกติ Wash มักจะแสดงออกอย่างร่าเริงและเป็นมิตร แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่จริงจังกับหน้าที่ฮีโร่ เขามุ่งมั่นกับงานของเขามาก ต่อให้จะถูกตำหนิเรื่องการมาสายอยู่บ้างก็ตาม แต่เขาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่หวั่นไหว แม้ว่าพลังที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องซักผ้าอาจจะฟังดูตลกไปสักหน่อย แต่ในบางสถานการณ์มันก็ถูกใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นประโยชน์ในยามคับขันได้อย่างดีเลยทีเดียว อินเทลลี่ไซโกะสาวน้อยผู้เฉียบแหลม ดื่มชาเพิ่มพลังสมอง อินเทลลี่ไซโกะเป็นตัวละครที่ปรากฏเฉพาะในอนิเมะ เธอเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูง ซึ่งเธอเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าด้วยพลังอัตลักษณ์ IQ ของเธอ จะสามารถเอาชนะคู่แข่งคนอื่นๆได้ในการสอบใบอนุญาตฮีโร่ แม้จะเป็นคนหยิ่งยโส แต่เพื่อนร่วมชั้นของเธอก็เคารพเธอ และยอมรับให้เธอเป็นหัวหน้ากลุ่ม และถึงแม้ไซโกะจะเป็นคนฉลาด แต่เธอก็ไม่สามารถเข้าใจหรือคาดการณ์การกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์หรือ EQ ได้เท่าไหร่นักจนหลังจากยอมรับความพ่ายแพ้ เธอก็เริ่มเข้าใจว่าผู้คนไม่ได้ตัดสินใจทุกอย่างโดยอาศัยเพียงตรรกะและความเห็นแก่ตัวเสมอไป พลัง IQ ช่วยให้ไซโกะสามารถควบคุมสติปัญญาของตัวเอง โดยส่วนใหญ่เธอจะปรับระดับสติปัญญาด้วยการดื่มชา ซึ่งแต่ละชนิดของชาก็ส่งผลแตกต่างกันไปอีกด้วย พลังนี้ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะมันช่วยให้อินเทลลี่สามารถวิเคราะห์รูปแบบและความน่าจะเป็นเพื่อคาดการณ์ทิศทางของศัตรูได้ แม้จะเป็นพลังที่มีประโยชน์อย่างมาก แต่ด้วยความที่มันขึ้นอยู่กับชา แถมผู้ใช้แทบจะไม่ต้องขยับเขยื้อนอะไร ส่งผลให้มันกลายเป็นหนึ่งในพลังที่ประหลาดที่สุดใน My Hero Academia ไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลย Ending วายร้ายผู้ควบคุมเส้นจราจรเป็นอาวุธ Ending เป็นวายร้ายที่มีอาการป่วยทางจิต โดยมีลักษณะคลั่งไคล้ Endeavor อย่างรุนแรง เขาหลงใหลในภาพลักษณ์อันหยิ่งยโสและโหดเหี้ยมของฮีโร่ผู้นี้ เขาหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่จะให้ฮีโร่คนนี้ฆ่าเขา แม้กระทั่งลักพาตัวนัตสึโทโดโรกิเพื่อเรียกร้องความสนใจ ก่อนที่สุดท้ายเขาจะถูกเอนเดเวอร์จับตัวไปและส่งตัวไปยังคุก แต่เมื่อเขาพ้นโทษ Ending ก็วางแผนที่จะแก้แค้นครอบครัวของโทโดโรกิด้วยพลังอัตลักษณ์สุดประหลาดของเขา White Line คือการควบคุมเส้นจราจรสีขาวที่ทาบนถนนได้ เขาเป็นชายร่างกำยำ มีรูปร่างท่าทางแข็งแกร่ง มักแต่งกายด้วยชุดลายทางแนวนอน สลับกับสีดำขาว สวมทับด้วยเสื้อกั๊กอีกชั้น โดยจุดเด่นที่สำคัญคือหน้ากากที่ปิดบังใบหน้าเกือบทั้งหมด เผยให้เห็นเพียงปากกับตาเท่านั้น อัตลักษณ์ Ending เป็นพลังที่แปลกประหลาด และมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เช่น เขารู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีพลังนี้วะ ซึ่งก็น่าเสียดายที่ไม่มีการอธิบายที่มาที่ไปของพลังมากนัก และปล่อยให้ผู้ชมได้แต่มึนงงกับวายร้ายที่สามารถใช้เส้นจราจรบนถนน จับและโยนศัตรูได้อย่างอิสระกันต่อไป อะไรวะเนี่ย Gentle Criminal ยอดวายร้ายพลังเด้งดึง ดันจูโร่โทบิตะหรือที่รู้จักกันในชื่อ Gentle Criminal เคยใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่ แต่เมื่อความฝันนั้นพังทลายลงไป เขาจึงตัดสินใจกลายเป็นวายร้ายแทน โดยใช้พลังอัตลักษณ์แปลกประหลาดอย่างความยืดหยุ่น ในการสร้างชื่อเสียงให้กับเส้นทางวายร้ายของเขา พลังนี้มีความสามารถพิเศษตรงที่มันสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่ดันจูโร่สัมผัสให้ยืดหยุ่นได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่มองเห็นได้ เช่น คานเหล็ก หรือแม้แต่สิ่งของที่มองไม่เห็นอย่างอากาศ เขาก็สามารถควบคุมคุณสมบัติความยืดหยุ่นได้เช่นกันแม้จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดูดีและบุคลิกสุภาพ แต่ดันจูโร่กลับเป็นนักสู้ที่มีฝีมือ ซึ่งโดยทั่วไปเมื่อต้องต่อสู้ เขามักจะไม่มุ่งทำร้ายหรือฆ่าคู่ต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงไม่เคยใช้พลังอย่างเต็มที่ และมักใช้พลังยืดหยุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ซะมากกว่า หรือต่อสู้กับผู้ที่มาขัดขวางด้วยการหลบหนีอย่างรวดเร็ว อีกทั้งการควบคุมพลังนี้นับเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควร เพราะการควบคุมพลังยืดหยุ่นนั้นมีหลายปัจจัย เนื่องจากการทำให้สิ่งต่างๆยืดหยุ่นจะส่งผลให้มันเด้งและควบคุมได้ยากด้วยเช่นกันนั่นเอง Taneo Tokuda นักข่าวผู้มีเลนส์เป็นร่างกาย Taneo Tokuda เป็นตัวละคร original ที่ไม่มีในมังงะของ My Hero Academia แต่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่สำหรับอนิเมะ เขาเป็นนักข่าวอิสระที่ปรากฏตัวในซีซั่นที่ 4 ของอนิเมะ โดยพลังอัตลักษณ์ของทาเนโอะนั้นเข้ากับอาชีพของเขาได้อย่างลงตัว พลังอัตลักษณ์ของทาเนโอะชื่อว่าเซนไตเลนสุหรือ Whole Body Lens ซึ่งตรงกับความหมายตามชื่อเลย นั่นก็คือทำให้เขาสามารถงอกเลนส์ภาพถ่ายได้จากทุกส่วนของร่างกาย อีกทั้งยังสามารถพิมพ์ภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ปริ้นออกมาจากบริเวณหน้าอกของตัวเองได้อีกด้วยทาเนโอะคือนักข่าวมากฝีมือที่ไม่เพียงจะสามารถวิเคราะห์ความหมายเบื้องหลังของคำพูดออไมที่ว่าต่อไปตาเธอแล้วได้เท่านั้น แต่ยังสามารถสืบจนรู้ตัวผู้สืบทอดของพลังออไมได้สำเร็จพร้อมกับการแอบถ่ายภาพของทั้งคู่เป็นหลักฐานได้อีกด้วย แม้ว่าพลังอัตลักษณ์ของทาเนโอะจะมีประโยชน์แต่มันก็เหมาะสำหรับการทำงานเป็นสื่ออย่างนักข่าวมากกว่าที่จะใช้ในการต่อสู้ เรียกได้ว่าโชคดีที่เขาเลือกทำงานนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นฮีโร่นั่นเองครับหรือที่เรียกได้ว่าเพราะมีพลังอัตลักษณ์นี้ก็เลยต้องทำอาชีพนักข่าวอย่างเดียวหรือเปล่า Plamo นักเรียนผู้แข็งแกร่งที่มีหัวเป็นแท่นกาว บอนโดโคจิโร่หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Plamo นักเรียนชั้น 1B แห่งโรงเรียน UA ด้วยรูปร่างอันใหญ่โตและแข็งแกร่งกำยำทำให้เขามีพละกำลังมหาศาลซึ่งสามารถแบกคนอื่นไว้บนหลังได้อย่างสบายๆโคจิโร่ถูกบรรยายว่าเป็นยักษ์ใจดีและมีนิสัยถ่อมตัวไม่กล้าแสดงออกอีกทั้งยังมักจะพูดติดอ่างเวลาคุยกับเพื่อนร่วมทีมแม้บทสนทนาของเขาจะน้อยกว่าคนอื่นใน 1B แต่ด้วยดีไซน์ตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้บอนโดกลายเป็นที่จดจำได้อย่างไม่ยากเย็นมากนักอัตลักษณ์ของเขาก็คือกาวเซเมดีนมันเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นแท่นกาวมนุษย์ขนาดยักษ์ด้วยรู7รูบริเวณที่ควรจะเป็นใบหน้าเขาสามารถพ่นกาวออกมาได้เป็นจำนวนมากรวมทั้งควบคุมความเร็วในการแห้งของกาวได้อีกด้วย นอกจากนี้บอนโดยังสามารถพ่นสารเหนียวของเขาไปเป็นบริเวณกว้างทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นพื้นที่เหนียวเหนอะหนะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวหากใครสัมผัสเข้ามาได้อีกด้วย ถึงแม้อัตลักษณ์นี้จะดูมีประโยชน์ในการดักจับเหล่าวายร้าย แต่อาจจะไม่ใช่อัตลักษณ์ที่ดูเท่สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคิดว่าทั้งหัวของเขานั้นถูกแทนที่ด้วยหัวกดกาวไปแล้ว Cellophane ฮีโร่ผู้ใช้เทปใสเป็นอาวุธ Cellophane หรือที่รู้จักกันในชื่อเซโร่ฮันตะเป็นสมาชิกห้องเรียนฮีโร่ปี 1A ที่โรงเรียน UA พลังอัตลักษณ์ของเซโร่ก็คือเทป ซึ่งเป็นพลังสายกลายพันธุ์ที่ทำให้เขาสามารถยิงและเก็บแถบเทปใสออกจากร่างกายได้เซโร่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นนักสู้ที่มีความสามารถสูง ด้วยการควบคุมพลังอัตลักษณ์อันหลากหลายของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม เขาใช้เทปในการมัดเป้าหมายจากระยะไกล ป้องกันการเคลื่อนไหวไว้ด้วยการมัดเทปไว้รอบศัตรู โดยมักจะชอบอยู่ห่างจากศัตรูในระยะปลอดภัย ขณะเดียวกันก็สามารถยิงเทปจำนวนมากใส่ศัตรูด้วยความแม่นยำ เซโร่มักใช้เทปเพื่อเป็นการเคลื่อนที่ โดยยึดติดเทปกาวกับพื้นที่ต่างๆ และใช้ในการไต่ไปตามตึกหรือดึงตัวเองไปยังจุดยึด นอกจากนี้เซโร่ยังสามารถสร้างกับดักและสิ่งกีดขวางศัตรูได้อย่างง่ายดาย ด้วยการวางเทปทั่วห้องหรือทางเดินทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ระยะไกลที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยทีเดียว แม้พลังอัตลักษณ์นี้จะมีประโยชน์สำหรับการเป็นฮีโร่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เซโร่มีร่างกายที่พัฒนาไปจนมีแท่นยิงเทปที่ข้อศอกนั้นค่อนข้างเป็นอะไรที่แปลกประหลาดไม่น้อยเลย Fiber Master อัตลักษณ์ควบคุมเส้นใย พลังวิเศษที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ Fiber Master ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ประจำตัวของฮีโร่ผู้มีชื่อเสียงฮากามาดะซึนางุหรือที่รู้จักกันดีในชื่อฮีโร่ว่า Best Jeanist เขาคือฮีโร่ผู้ทรงพลังอันดับที่ 3 ของประเทศ ที่ไม่เพียงแต่ควบคุมเส้นใยเดนิมได้เท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมเส้นใยของวัสดุทุกชนิดได้อีกด้วย พลังนี้จะทำงานได้ดีที่สุดกับวัสดุประเภทผ้าเดนิม รวมถึงควบคุมทั้งเสื้อผ้าของตัวเอง และเสื้อผ้าของผู้อื่นได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม พลังของซึนางุก็มักจะขึ้นอยู่กับปริมาณของเส้นใยที่มีอยู่รอบตัวเขา ยิ่งมีเส้นใยมาก พลังก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกันซึนางูสามารถแยกส่วนหนึ่งของเสื้อผ้าออกเป็นเส้นใยและควบคุมพวกมันเพื่อจับเป้าหมายได้ เนื่องจากชุดฮีโร่ของเขาปกคลุมไปด้วยผ้าเดนิม ซึ่งเป็นจุดเด่นของอัตลักษณ์ของเขาทำให้เขาจะมีแหล่งเส้นใยที่ควบคุมได้ง่ายสำหรับใช้เป็นอาวุธอยู่เสมอนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น อีกเทคนิคที่ทำให้ซึนางูกลายเป็นฮีโร่ที่รับมือได้ยาก นั่นคือการควบคุมเส้นใยของเสื้อผ้าที่พันธมิตรสวมใส่ เพื่อบังคับให้หลบหลีกการโจมตี หรือใช้เสื้อผ้าที่ศัตรูสวมใส่เพื่อจับกุมพวกมันเองก็ได้เช่นกัน My Hero Academia มีตัวละครที่หลากหลายและน่าประทับใจด้วยพลังพิเศษมากมาย ในขณะที่ฮีโร่บางคนอาจจะมีอัตลักษณ์ที่ทรงพลัง หรือดูน่าทึ่งอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ แต่บางคนกลับมีพลังอัตลักษณ์ที่แปลกประหลาดและไม่เหมือนใคร ซึ่งก็ถือเป็นส่วนสำคัญของซีรีส์นี้ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้อันหลากหลาย และไร้ขีดจำกัดในโลกของซูเปอร์ฮีโร่หรือผู้มีพลังพิเศษแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเรากันได้ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม